สวัสดีค่ะ Good morning everyone. I am ราพรตาไฟ Good morning everyone. I am นริาว Good morning everyone. I am อุไรจางแสง Good morning everyone. I am ละหงษ์ป Good morning เซอรูีเวอาออสนุยอันซราีเนเฟวฟอนดอา์อนีเวีฟงอัพเนอดีอแฮปปี้เอ็เวร์อกทางนมาแล้วในดิแดนอันกลแสนีอนาจัเลกที่รูหลาและร่ำรวยและโรแมนติที่สุดในบ้านที่ เาเป็นผู้ที่เสียสละและมีคนรักให้แต่เขาก็ต้องการแม่มาดูแลซินเดอล่าเขาจึงตัดสินใจแต่งงานใหม่อีกครั้งกับผู้หญิงที่ดีและมองสมแต่แม่เลี้ยงของซินเดอล่ามีลูกสาวสองคนชื่ออนาเทเซียและดิเซล่าพอพ่อเสียชีวิตแม่เลี้ยงผู้มีจิตใจโหดร้ายและเย็นชา การแกแล้งโน่าให้ทำงานทุกอย่างในบ้านจนเวลาผ่านไปเนิ่นๆน ทำผู้ได้ทำเป็นโดน,นเพียงคืนจนกระทั่งเสียงละคำน,นังนทึ่งจินโดเนล่าได้วิ่หนีโดลงเท้าแก้วขรุขระลูกเขาเจอไทยได้ประกาศออกตามหาก็ของรองเท้าแก้วจึงได้พบกับจินโดเนล่าและทั้งคู่ก็ได้ค้องรักกันตลอดมา